บางครั้งคุณพ่อคุณแม่เราก็ตลกดีนะครับ เขาคิดว่าผู้ใหญ่ย่อมรู้มากกว่าเด็ก แต่จริงๆแล้วไม่เลย ผมเคยถามป๊าป๊าว่า ไฟฟ้าทำมาจากอะไรป๊าป๊าบอกไฟฟ้าทำมาจากแบตเตอรี่ จริงๆเหรอครับป๊าป๊า แต่ แบตเตอรี่ไม่ได้ผลิตไฟฟ้านี่นา แต่มันเก็บไฟต่างหาก ไม่น่าแปลกใจเลย ที่คุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่รู้อะไรมากนะเกี่ยวกับประกันภัย ยกตัวอย่างครับมาผมคิดว่าประกันภัยการเดินทางที่แถมมากับบัตรเครดิตก็เพียงพอแล้ว ส่วนป๊าป๊าคิดว่าประกันไฟไหม้ที่แถมมาจากแบงค์น่าจะคุ้มครองทุกอย่างในบ้านจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะเจ้าเท็ดดี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเป็นอะไรแน่ๆ ผู้ใหญ่ดูเหมือนจะคิดอะไรคล้ายๆกันไปหมดเลย คุณกับผมต้องช่วยให้พวกเขาเข้าใจว่าประกันภัยมันเป็นยังไง แต่เดี๋ยวก่อนนะ พวกเขาจะรู้ไหมว่าเด็กเกิดมายังไง เห็นไหมเป็นอย่างที่ผมบอกเลย สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเอ็ม ให้ผมเล่าเรื่องประกันภัยสนุกๆให้คุณฟังที่นี่ youtube.com/msigthailand MSIG เราเห็นคุณค่าในทุกสิ่งสำคัญที่มีต่อคุณ